One News ตรงไป ตรงมา
อ๋อ
เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเรื่องของกองทัพไทยนะครับล่าสุดกระทรวงกลาโหมเล็งเห็นว่าต้องการกำลังพลสำรองนะครับโดยทหารไทยในปัจจุบันนี้นะครับถ้านับกำลังพลทั้งหมดตั้งแต่ชั้นของพลทหารจนไปถึงนายทหารชั้นสัญญาบัตรยศสูงสุดเรามีกำลังทหารอยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นาย ทหารเกณฑ์ที่เรียกเกณฑ์กันทุกปีชายไทยอายุยี่สิบเอ็ดปีต้องมาเกณฑ์ทหารถ้าไม่ได้สิทธิ์ยกเว้นอะไรเนี่ยนะครับปีละประมาณ หนึ่งแสน นายอย่างปีที่แล้วปีห้าแปดเรียกเกณฑ์ทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม นายแต่ว่ากองทัพนะครับทางทัพบกทัพเรือแล้วก็อากาศยังมีกำลังไม่เพียงพอนะครับแล้วก็เหมือนกับตำรวจที่เราติดตามไปเมื่อสักครู่นี้แต่นั่นเพิ่งผ่านครม.ก็คือถ้าอนุมัติกำลังเพิ่มก็จะสิ้นเปลืองงบประมาณจึงออกมาเป็นการขอกำลังพลสำรองปีละ สี่หมื่นห้าพัน นายนะครับตอนนี้ได้ ขออนุมัติจากครม.แล้วก็เสนอเป็นร่างพระราชบัญญัติกำลังพลสำรองผ่านวาระแรกจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วตอนนี้อยู่ในช่วงของกรรมาธิการพิจารณาต่อในวาระ สอง สาม รอการประกาศใช้ต่อไปนะครับมาดูหลักการแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ร่างพระราชบัญญัติกำลังพลสำรองถ้าออกมาที่สุดสุดท้ายแล้วเป็นแบบนี้นะครับก็คือจะให้กระทรวงกลาโหมสามารถสั่งเรียกระดมทหารกองหนุนกลับมาฝึกอาวุธใหม่ฝึกวินัยทหารใหม่แล้วก็นำมาช่วยเหลือเวลาเกิดภัยพิบัติร้ายแรงรุนแรงเกิดขึ้นในประเทศเรียกฝึกปีละ สี่หมื่นห้าพัน นายนะฮะเป็นเวลาสองเดือนด้วยกัน เรียกแล้วต้องมาไม่งั้นมีความผิดอาญานายจ้างก็ต้องให้มาด้วยและต้องจ่ายเงินเดือนเหมือนเดิมด้วยหลักเกณฑ์ก็คือหนึ่งนายทหารสัญญาบัตรนอกราชการอายุไม่เกินหกสิบปีก็คือถ้าลาออกจากราชการไปแล้วแต่อายุยังไม่เกินหกสิบอันนี้อยู่ในข่ายเรียกมาฝึกนะครับสองนายทหารชั้นประทวนนอกราชการอายุไม่เกินหกสิบปีก็คือชั้นประทวนลาออกไปแล้วเนี่ยนะฮะยังอายุไม่ถึงหกสิบเรียกมาฝึกสามทหารกองหนุนประเภทหนึ่งก็คือผู้ผ่านเกณฑ์ทหารแล้วหรือผู้ได้รับการยกเว้นจากการเรียนรอดอที่มีอายุไม่เกินสี่สิบปี นี่อยู่ในฝ่าย สี่หมื่นห้าพัน นายแต่ละปีจะเรียกมาฝึกนะครับสี่ทหารกองหนุนประเภทสองประเภทสองก็คือผู้ที่ได้รับการยกเว้นการเกณฑ์ทหารไปเกณฑ์ทหารจับได้ใบดำไม่ต้องเป็นนะฮะหรือว่า อยู่ในประเภทหนึ่งแต่อายุเกินสี่สิบไปแล้วยังไม่ถึงหกสิบอันนี้ก็ถูกเรียกเหมือนกันนะฮะถูกเรียกได้เช่นกันนะครับทั้งสี่กลุ่มนี้ปีละ สี่หมื่นห้าพัน นายเดี๋ยวกระทรวงกลาโหมก็จะไปคิดสูตรว่าจะเรียกสัดส่วนเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไงแต่เรียกแล้วสองเดือนท่านต้องมาฝึก แล้วเขาก็จะเอามาใช้ช่วยเหลือประชาชนเวลาเกิดภัยพิบัติฉุกเฉินร้ายแรงอะไรต่างๆนานาด้วยถ้าไม่มาจำคุกสามเดือนนะครับปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
อืม
นายจ้างเขามาฝึกสองเดือนต้องจ่ายเงินเดือนให้ถ้าไม่จ่ายค่าจ้างให้
อ๋อ
ก็ถูกปรับนะฮะ
ค่ะ
ส่วนเหตุผลต่างๆนะครับฟังจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมท่านผบ.ทบ.นะฮะที่ท่านไปอธิบายกับทางที่ประชุมสนช.แล้วก็ผ่านวาระหนึ่งไปได้นะฮะ
กำลังพลสำรองมีหน้าที่เข้ารับราชการทหาร ในการเรียกกำลังสำรอง ในการเรียกกำลังพลสำรองเพื่อตรวจสอบและฝึกวิชาทหาร เพื่อปฏิบัติราชการหรือเพื่อทดลองความพร้อมพรั่งและในการระดม ในการระดมพล กรณีกำลังพลสำรองมีการเปลี่ยนชื่อตัวหรือ นามสกุลหรือแก้ไขเลขประจำตัวประชาชนก็ให้แจ้งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวไปยังหน่วยทหารที่กำลังพลสำรองมีชื่อบรรจุอยู่
เอาเป็นว่าชายไทยอายุไม่เกินหกสิบปีถ้ากฎหมาย
ครับ
ค่ะ
ผ่านก็เตรียมพร้อมรับการเรียกไปเป็นกำลังพลสำรอง
อืม
สองเดือน
คือ คือชายไทยที่ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วใช่
ครับ
ผ่านไปแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าไม่ต้องเป็นแล้ว
ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
อยู่บ้านได้แล้วสบายใจได้แล้วแต่ว่าไปเป็นทหารน่าจะสบายใจกว่า
อืม ค่ะ
ครับ
ได้ช่วยชาตินะฮะ
ค่ะ
สี่หมื่นห้าพัน นายต่อปีไปฝึกสองเดือน
ค่ะ อ๋อ
ครับ
นะครับ
เป็นกำลังสำรองด้วยนะคะ
ใช่ครับ
One News ตรงไปตรงมา